ก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมไอเซนคุงเกมเมอร์ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ผมจะมา <coughs> มาเล่นหรือมารีวิวดีไหมรีวิวดีกว่า รีวิว map แบบใหม่นะครับ map หัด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 เทพหัดเทพอะไรไม่รู้ของมัน <coughs> หัดเทพแล้วมั้ง โอเคเราจะไปรีวิวนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอ้ผมเปลี่ยนใจดีกว่า เอาเอาเป็นงี้ดีกว่า รีวิว ผมจะไปเล่นกับบอทแล้วกัน เล่นกับบอทได้ป่าวะน่าจะได้มั้ง โอเคผมจะเล่นกับบอทนะครับเอาระดับสูงเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นี่ครับ ทีของผมก็ไม่ได้ค่อยไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นครับ
ตาฉันแล้ว Double
นั่นได้ไปบินเลยแป๊บเดียว
เก้า เสี่ยงดวง พื้นที่ ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
โอเคผมมาตรงนี้แล้วกัน สร้างเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
นี่กัน
ห้า
นี่เอนี่หว่าแข่งกับเอ
ตาฉันแล้ว
เอ้ยไม่ใช่บอทนี่หว่าโอ้
Double สิบ
ลืมไปว่าเป็นบอท
ตาฉันแล้ว
นะครับ ก็ไอตรงนี้นะครับ
Double
เห็นไหมครับ
สิบสอง
ไอที่เป็นลายเนี่ยรูปปั้นแบบนี้นะครับคือ
เสี่ยงดวง
เราสามารถ ยังไงครับ
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
ตาฉันแล้ว
เราจะสามารถสร้างเมืองหรือ จะยกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
Double สิบสอง
โอ้โห double ออกอีก เอ้า ไม่ได้ไปบินอีก อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวใหม่นะครับนี่ครับ
เจ็ด
เอาบอทสึกได้ผมจะดูว่าบอทจะสร้างหรือ
ตาฉันแล้ว
ไม่ทำอะไรเลย
Double สิบ
โอเคอย่างนี้ที่ได้ double นะครับ
เสี่ยงดวง
เปลี่ยนมาไหม ผมว่าไม่เปลี่ยนเลย
ตาฉันแล้ว
สิบสิบสิบผมขอสิบแล้วกัน
สิบ
โอเค นี่ครับยกยกพื้นที่จะเป็นงี้ครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
อ่ะ มันให้ยกตรงนี้อ่ะสมมติผมเอาตรงนี้ดิ ตรงนี้แล้วกัน ซึบ ใครที่เดินมาตรงเนี้ย
เจ็ด
เดินเดินมาใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าบอทเดินมาอีกครั้งเดินมาตรงนี้อ่ะสมมติเดินมาตรงนี้
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าเดินมาไม่ได้ครับจะติดก็จะอยู่ตรงนี้เราสามารถป้องกันเราสามารถไอ้ทำให้เขาตกแลนด์มาร์กเราได้
สิบสอง
เนี่ย พูดไปพูดมาคุกสวรรค์เลย ดูครับ
หก
สมมติเนี่ย จะไปไม่ได้ อ้าวสร้างเกาะเลย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวได้สร้างเกาะอีกโอ้ ไม่น่าทำเลย ไม่เป็นไรครับ
แปด
โอเคเอามาตรงนี้แล้วกัน
ได้พรจากพระเจ้า
จะเปิดเสียงนะ
เก้า ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จะดูแลนด์มาร์กด้วยเสียง
เก้า เจ็ด
ผมมันได้เกาะสองเกาะแล้วอะ ไม่ได้งานนี้ต้องยึด
ตาฉันแล้ว
โอ้แหลกแหลกแหลก
หก
โอ้
เจ็ด
โอเคผมจะเล่นไปเรื่อยๆกัน
ตาฉันแล้ว
ถ้าจะหยุดก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหยุดแคสไหม
เจ็ด
แต่ตอนนี้ผมแหลกอะผมเล่นแล้วผมแหลก
สิบ
อืม ยึด
ตาฉันแล้ว
โอ้โห double สิบสอง
Double สิบสอง
โอ้ยไม่ต้องการเลยนะ
เสี่ยงดวง
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
เอาเกาะแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ไปบิน
Double
หก
โดตังด้วยอ่า
ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ยึดครับ
ไม่นะ ยึดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค สาม
อย่าดู อย่าซื้อนะอย่าซื้อนะ
เจ๋งอะ
พื้นที่ถูกยึด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหซื้ออีก ขอสอง
เก้า
โอ้ยไม่เป็นไร อืม สั่งแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
อืม
Double
สิบ สิบ
อืม เดี๋ยวตอนนี้แหลกกันแล้ว
เสี่ยงดวง เย้ ตาฉันแล้ว
ซื้อไม่ได้ด้วยก็จบดีครับยุบเมืองไป
เก้า ห้า
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้ตรงเนี้ยแถบเนี้ยต้องเป็นของผมแน่นอน เชื่อผมไหม
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงก็ได้แถบเนี้ยเป็นของผมแน่นอน
เจ็ด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับตอนนี้
ตาฉันแล้ว ห้า
นั่นแหละเยี่ยม สั่งแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
นี้เลย
เก้า ตาฉันแล้ว
สาม
Double หก
อืม
ตาฉันแล้ว Double แปด
ได้ double แปดอีก
เสี่ยงดวง
สร้างตรงนี้เลย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อย่า double เอ้ย double ก็ยังดี
Double หก
ไปบินไหมเยดโดไปบินนะครับ กำลังดีกำลังดี
สิบเอ็ด
นั่นเรียบร้อยนะครับ ไม่กู้ตัวก็ ล่มสลาย
ตาฉันแล้ว
ที่เป้าหมาย
โอ้กู้ตัวอะไรวะบอทบอททำอย่างนี้ได้ไงอะ เทเลยพื้นที่เดียวนะครับอย่ายึดนะ
หก
เฮ้ยไม่เป็นไรครับเงินไม่พอโอ้โหโคตรโชคดี
ตาฉันแล้ว เก้า
ตอนนี้แล้วผมเล่นเกมเศรษฐีไปเรื่อยๆผมเริ่มแหลกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวรีบเล่นเดี๋ยวรีบ
สิบ
ตัดคลิปดีกว่า
ตาฉันแล้ว
ขอเก้า
Double สิบ
อืม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตาฉันแล้ว
ขอสี่
Double หก
โอ้โห skill ไม่ออก นี่บวกเจ็ดเลยเนี่ย โหกัดตั้งเจ็ดสิบสองครั้ง
เจ็ด
โอ้โหแต่มันได้ไปเที่ยวบินเป็นเรื่องละ
ตาฉันแล้ว Double แปด ตาฉันแล้ว
พรจากพระเจ้า
แป๊บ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 
สิบ
ไปทำอะไรครับโอ้โหได้พรจากพระเจ้าอีก
เสี่ยงดวง
หรือเปล่า ซื้อไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เงินไม่พอเดินเลย
เจ็ด
สอง เอ็ม เรียบร้อยครับลมสลายไป
สุดยอด
ก็ ด่านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยากจะเล่นกับผมผมจะให้ ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับอ่างั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ